สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาดู Toyota Camry กันนะครับ ก็ตัวนี้ก็โมเดลประมาณปี สองพันแปด สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ แล้วก็จบโมเดลประมาณ สองพันสิบเอ็ด นะสำหรับเบาะทรงนี้ พอ สองพันสิบสอง ก็จะขึ้นเป็นเบาะคนละทรงละอ่า สินค้าทางร้านเราตัดตรงรุ่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระบุปีระบุรุ่นนะ หนังสีครีมนะครับ สวยงามด้านในเป็นใยสังเคราะห์นะครับ เพราะเป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟางานตัดตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลย เบาะปรับได้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย เบาะไฟฟ้านะทำสวยงามเข้ารูป อ่าสวย สีหนังเลือกได้นะครับ สีได้เลือกได้ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับสำหรับด้านข้างคนนั่งข้างนะครับ ก็จะมีตัวปรับนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับอ่า สำหรับ ข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นงานเสริมเบาะเหมือนกันนะครับ แก้ตัวจมนะครับ นี่เป็นเท้าแขนนะครับ เป็นแบบนี้เลย สีหนังมีให้เลือกมากกว่าแปดสีนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เลือกสีหนังที่ชอบได้เลยสำหรับอันนี้ก็จะเป็นหนังสีครีม ใกล้เคียงกับเบาะเดิมนะครับ สังเกตตัวกรอบพลาสติกได้ประมาณนี้เลย ร้านร้านอัลติเมทยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ ชุดหุ้มเบาะตัดตรงรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็น Toyota Camry นะครับ โมเดลปี สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบ นะครับ ลูกค้าเลือกหนังสีน้ำตาลไหม้นะครับ อ่า สีสีช็อกโกแลตนะครับ แบบลายที่ตัดเย็บเป็นแบบลาย วี ไอ พี แบบลาย วี ไอ พี สวยงามเลย ดูหรูหรานะครับ อ่า เลือกเป็นสีน้ำตาลทั้งโทนเลยนะครับ เข้ากับรถได้เลย ด้านหลังเหมือนกัน ทำให้รถดูหรูหราขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นเท้าแขนกลางนะครับ เปิดใช้งานได้ตามปกติ โอเค งานตัดตรงรุ่นก็จะเข้ารูปสวยแบบนี้เลย ในส่วนของการติดตั้งช่างของทางร้านอัลติเมทเนี่ยจะดูให้เรียบร้อยทั้งหมดทุกจุดนะครับ ข้างในของเดิมยังอยู่นะครับ อ่า นี้ข้างในยังเป็นหนังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการปรับเลื่อนเบาะ ปรับได้เหมือนเดิมทุกจุดนะครับ อ่า อันนี้ปรับขึ้น อันนี้ปรับลง อันนี้ปรับเอน อ่า เรียบร้อยครับ ก็ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อร้านอัลติเมทได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ